ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU NINE กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU NINE แล้วดู MU NINE แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นภูกันนะครับ
อ๋อวันนี้จะขึ้นภูใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปขึ้นภูเพื่อไปหาอะไรบางอย่าง
ทนายดังนะครับ ครับผม
ตามหาความจริง
ทนายรัชพลไม่มาครับ ไม่มาใช่ไหมครับ
ทนายรัชพลตอนนี้บินกลับไปทำคดีที่กรุงเทพแล้วครับ
แล้วจะขึ้นไหวไหมมีฝนป่ะเนี่ย
น่าจะน่าจะไหวอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกินน้ำก่อน เดี๋ยวดูดูก่อนครับ มีอาจจะไม่ถึงก็ได้หรืออาจจะถึงก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูบางจุดที่เรา เราตั้งข้อสังเกตไว้ ผู้สืบเสาะในโซเชียลส่งข้อมูลมาให้เรา เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูหาคำตอบดูครับ
อันนี้อนุญาตให้อ่าผู้สื่อข่าวแล้วก็ยูทูบเบอร์ขึ้นไปด้วยใช่ไหม
ได้ได้ครับ ได้ได้
ขึ้นไปขึ้นไปสังเกตการณ์ด้วยเนาะ
ได้ได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวพวกเรายูทูบเบอร์จะติดตามไปนะ
พี่โนบิตะมีอะไรฝากถึง
ถ้าใครขึ้นไหว
เอฟ ซี ทางบ้านบ้างไหมครับผมที่กำลังติดตามข่าว
ก็ คดีตอนนี้ก็ยังถือว่ายังไม่จบนะครับ ก็อยากจะ ทุกคนอย่าเพิ่งละความสนใจในส่วนของคดีไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้แม้ว่าจะมีการสืบสวนสอบสวนมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ก็ยังเหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผลเราก็ยังไม่แน่ชัดนะครับ เพราะความ เรายังไม่ไม่ทราบ รายละเอียดของการแถลงของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็ ยังอดเป็นห่วงลุงไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราพยายามรวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับลุงให้มากที่สุด เพื่อที่เราจะพร้อมที่จะ เดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับผม
ครับ
หากวันนั้นมาถึงนะ
ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดไม่มาถึงก็ถือว่าเป็นโชคดีไป
ครับผม ครับผม
ครับผมไปไปรถอะไรครับเนี่ยจะขึ้นภูไปรถอะไรครับทนายครับ
รถลุงพลรถลุงพล
ก็น่าจะเอารถลุงพล
สตาร์ทรถละรถลุงพล
ทัวร์ลงอีกแล้วทัวร์ลงอีกแล้วครับทัวร์ลงอีกแล้วครับนี่
เอาส่งทนายขึ้นรถน่ะ ไปแล้วนะครับ
ถ้าใครตามก็ตามเด้อ
ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกปล่อยปล่อยเขา
ไปเลยปล่อยท่านเลยเด้อ ไม่ไม่ไม่ปล่อยเลย ก็ไปเป็นเพื่อนได้ไปเลยถ้าใครขึ้นไหวก็ไปเลย
ที่บอก
แต่มันไม่ก็ถามแล้วบอกไม่เกี่ยวไปได้ไม่เกี่ยวกับคดี ใครอยากไปก็ไปนะใครขึ้นไหว
ไป
เดินไปไหมล่ะ
ไปไหมครับพี่จักร
กูกันข้างบนนู่นแล้วเจ้าเดินไหวปะล่ะ
ถามต้องถามลุง
เกมแกบอกไปได้
อย่าถามลุงอย่าถามลุง
ไปได้ ไม่ต้องถามก็ถามทนายแล้วไปได้
ตามเลยตามไปเลยครับ
ต้องเดินขึ้นไป เอารถรถลุงขึ้นไม่ได้บ่
ต้องซาเล้งต้องซาเล้ง
ต้องเอาซาเล้งขึ้นไปเหรอ
ไม่รู้ว่าจะมีสัญญาณหรือเปล่า
ซอยกลางบ้าน ไปขึ้นหน้าเลยครับ
<laughs> จะเอาบรรยากาศทนายจะเอาบรรยากาศ
ไม่ถ้าถ้าเราไปเราก็ขึ้นไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีรถ ไปดิ ไปไป
ไปไปไป ไป
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ไม่ไป โทษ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 ไม่ไปหรอก
หนูไปเมื่อวานเมื่อก่อนนั่นแค่ตีนมันหนูก็ล่าแล้วหนูบ่ไปหนูเบรก